ว้าวโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว มันเหมือน
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องแปดแล้วก็น้อง
โฟก
ในช่อง
โฟกขับขี่
วันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่นปืนลูกข่างนะครับนี่พี่โฟกโชว์ปืนหน่อยนี่ว้าวเป็นสีฟ้านะครับเหมือนเบเบดนะครับโดยเราจะยิงปืนลูกข่างลงในอ่างที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะครับ อันดับแรกพี่โฟกจะยิงปืนลูกข่างลงไปในอ่างของเรานะครับแล้วดูกันว่าตัวไหนจะล้มก่อนคนแรกนะคะอ้าว พร้อมยังว้า เจ้าหมาล้มก่อนนะคะอีกรอบนึงยิง ว้าว ชิงช้าสวรรค์กับมินเนี่ยนแล้วก็น้องนี่ล้มไปแล้วนะครับ
เหลือ
ตอนนี้นะครับเหลือน้องโดนัทกับแม่เหล็กไฟฟ้าอ้ายตัวล้มหมดแล้ว โอ้โหเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดด่านต่อไปนะคะเป็นด่านที่2พี่โฟกผ่านด่านแรกไปแล้วนะครับเราไปชมด่านที่2กันเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะครับพี่โฟกกำลังจัดด่านที่2ของเราอยู่นะครับเรียบร้อยนะครับด่านของเรานะครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวยักษ์ๆตัวใหญ่ๆและตัวหนักๆด้วยนะครับมี Hulkman สไปเดอร์แมนแบทแมนน้องม้าลายแล้วก็น้องกบนะคะแล้วตัวนี้ตัวอะไร โดเรมอนนะครับซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง Hulkman นะครับตอนนี้นะคะพี่โฟกก็พร้อมแล้วนะครับที่จะยิงปืนลูกข่างรอบที่2นะครับอ้าวมาม่าจะให้สัญญาณนับ1ถึง3พี่โฟกยิงเลยนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นับ1 2 3ยิง เอา <laughs> พี่โฟกมาดูซิว่ามีใครเป็นผู้รอดชีวิตไม่ล้มบ้างเจ้าม้าลายโอ้เป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวใน battle นี้นะครับเก่งมากเลยเย้ ยาฮู ต่อไปนะครับยิงปืนลูกข่างรอบสุดท้ายนะครับเราจะไม่มีฉากอันใดเลยเราจะเป็นอ่างเปล่าๆแต่เรามีรูอยู่ตรงนี้เรามาดูกันนะครับว่าปืนลูกข่างที่เฮียโฟกยิงไป มันจะตกรูตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม
มันไม่ตก
อ้าวลองดูอ่ะพี่โฟกเตรียมพร้อมนะครับ
เตรียมพร้อมแล้ว
มาให้สัญญาณ1 2 3ยิง อ้าว <laughs> นี่มันโดนหมานะลูก มันไปแล้วมันเลยบ่อแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง1 2 3ยิง ว้าวเฮ้ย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  เฮ้ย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  ตกรูจริงๆด้วย ยิง โอ้รอบนี้สวยสวยดูนะครับเฮ้ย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  เฮ้ยจะลงหลุมไหมอะตกหลุมไหมอะ
ไม่อยากลงถูกครับ
เฮ้ยลงหลุมไหมอะเฮ้ย โอ้ รอบนี้เจ๋งอะไม่ลงหลุมเลย
ไม่ได้มีเจ๋งอ่ะ
มันหมุนนานมากเลยอะ ว้าวโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว มันเหมือน
มันตกบ่อแล้วครับโอ้โหเจ๋งอ่ะแสดงว่าเฮียโฟยิงแม่นมาก อ้าวพร้อม1 2 3โอ้แรงแรงแรง เฮ้ยมาลงหลุมเฮ้ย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 อีกนิดเดียวระวังระวัง
อีกนิดเดียว
อย่าลงหลุมนะ
ว้าว
ว้าย
อะไรอ่ะ
ลงไหมลงไหมลงไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ไม่แน่อุ้ย เฮ้ยทำไมเขาเสียงเงียบอ่ะ โอ้เขาเต้นระบำนะครับเขาเต้นบัลเล่นะครับ
เฮ้ยทำไมมันหมุนได้ เฮ้ยมันจะพังแล้ว
ใกล้เข้ามาหลุมแล้วนะครับใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่ามันน่าจะไม่น่าจะลงหลุมนะอันนี้นะโอ้เต้นระบำดึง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 
มันก็จะตกแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
ว้าว สัญญา วันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย